อันนี้นะครับทุกคนผมจะมา test การเพิ่มลดเสียงของเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ อันนี้ผม plug and play เลยนะ ไม่ได้ลงโปรแกรม macro แต่อย่างใดนะครับ คือเสียบปุ๊บก็คือใช้งานได้เลยนะ เนี่ย เห็นไหมครับ พอเสียบปุ๊บมันก็กดเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงได้ในตัวเมาส์ได้เลยเนาะ กดค้างก็จะเป็นการแบบเพิ่มไปเรื่อยๆ กดค้างก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะกดย้ำๆก็ได้เช่นเดียวกัน ฟังก์ชันเพิ่มลดเสียงนี่แบบดีเลยนะ ชอบชอบ สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยครับผมในวันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HTZ Studio นี้เช่นเคยนะครับผมในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็นตัวนี้เป็นตัวเมาส์นะครับก็เราก็ยังอยู่ในชุดเดิมนะครับเป็นของทาง SIGNO E-Sport นี่เช่นเคยเนาะสำหรับตัวเมาส์ตัวนี้นะครับมันจะมีความพิเศษอยู่ว่าเป็นเมาส์ที่สามารถใช้ได้ทั้งสองมือเลยนะครับถ้าเกิดใครถนัดมือซ้ายนะครับก็ใช้มือซ้ายจับได้นะครับถ้าเกิดใครถนัดมือขวาก็ใช้มือขวาจับมันจะมีปุ่ม backward forward ทั้งสองด้านเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเมาส์ GM เก้าเก้าสอง MAGTEX ตัวนี้เป็น Macro Gaming Mouse สำหรับดีไซน์ก็จะมีความแปลกใหม่ ก็จะมีไฟลอดตรงนี้ แล้วก็จะมีรอยเป็นรูปตัว X ทั้งสองด้านเลย โดยที่ตัวเมาส์ตัวนี้นะครับความพิเศษของเขาก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งสองมือเลยนะ คือเจ้าตัวนี้มันจะมีปุ่มทั้งหมด สี่ ปุ่มด้วยกัน backward forward backward forward นะครับนี่คือความพิเศษของเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าการใช้งานมันใช้งานได้เลย หรือว่าเราจะต้องไปตั้งค่า macro ก่อนเนาะก็มีโปรแกรม macro แถม ตัวที่โปรแกรม macro นะครับเราสามารถมาตั้งค่าตัวไฟแล้วก็ตั้งค่าตัวปุ่มได้นะครับผมเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับเป็นของทาง SIGNO E-Sport นะครับจะมีประกันทั้งหมด สอง ปีด้วยกัน เป็นตัว อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสีนะครับหรือว่า Full อาร์ จี บี นั่นเอง เซนเซอร์เป็นตัว PixArt พี เอ ดับเบิลยู สามสามสองเจ็ด นะครับ ข้างล่างนะครับเขียนไว้ว่ามี สิบ โหมดไฟ ดี พี ไอ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ แล้วก็การันตีการกดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านคลิก ก็สำหรับข้างหน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างๆกล่องก็จะเป็นตัวเมาส์นะครับ ดีไซน์สวยงามเป็นรูปตัว X อย่างที่ผมบอก อันนี้ก็ข้างกล่อง สำหรับข้างหลังกล่องนะครับก็จะมีการบอกสเปคของเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ บอกเซนเซอร์ก็เป็นตัว PixArt นะ พี เอ ดับเบิลยู สามสามสองเจ็ด นะครับ ดี พี ไอ สูงสุดอยู่ที่ สองร้อย ยัน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นะครับ แล้วก็มีค่า polling rate สวิตช์ก็เป็นของ Huano Switch เช่นเดิม การันตีการกดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านครั้งนะครับ มี แปด ปุ่ม ไฟนี่เป็น อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสี มี สิบ โหมด ก็เดี๋ยวเรามาดูไฟกันด้วยเนาะสำหรับสายเป็นสายไนลอนนะครับ หรือว่าสายถักยาว หนึ่งจุดแปด เมตร อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวเมาส์ตัวก่อนเลย แต่ความแตกต่างก็คือตรงนี้นะครับ ดีไซน์แล้วก็ตัวปุ่มที่เพิ่มมาอันนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรม macro นะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้ใน เว็บ signal dot com slash support สำหรับตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะดูกันก่อนแล้วกัน นี่ แกะดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมาส์จริงๆของเรา แล้วก็บอกรายละเอียดเล็กน้อยนะ มี อาร์ จี บี นะครับ มีเซ็นเซอร์ แล้วก็สวิตช์ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปแกะ unbox ดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ไปกันเลย นี่นะครับ unbox ออกมา Unbox ออกมานะครับ ก็จะเจอกับตัวเมาส์ อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าจะมีปุ่ม backward forward ทั้งสองข้างเลย สำหรับคนถนัดมือซ้ายนะครับ ก็กดอย่างนี้ ถ้าเกิดใครถนัดมือขวาก็กดเหมือนเมาส์ปกติเลย ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีแถมเป็นตัวใบคู่มือ นี่ก็จะบอกนะครับว่าปุ่มไหนทำอะไรได้บ้าง สำหรับที่เขาตั้งมาให้นะครับ ก็จะเป็น backward forward นะครับ มีปุ่มเปลี่ยน ดี พี ไอ เป็น looking mouse นะครับ คลิกซ้ายขวา แล้วปุ่ม เจ็ดแปด อะที่อยู่ตรงนี้นะ ปุ่ม เจ็ด ปุ่ม แปด ก็จะเป็นปุ่มไว้เพิ่มลดเสียงเนาะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้ง macro อะไรนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันต่อมาเป็นใบรับประกัน ตัวนี้เป็นของทาง SIGNO E-Sport นะครับ จะมีประกันทั้งหมด สอง ปีด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวเมาส์นะครับ ก็เป็นเมาส์ที่แบบรูปร่างแบบกลางๆเนาะ กำลังจับพอดีมือเลยนะครับ backward forward นะครับ แล้วก็มาเพิ่มลดเสียงตรงนี้ แต่ถ้าเกิดใครที่ถนัดมือซ้ายนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไปตั้ง macro ได้แหละ ให้ตรงนี้เป็น backward forward นะครับ แล้วก็ตรงฝั่งนี้เป็นเพิ่มลดเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวสายของเมาส์ตัวนี้นะครับ เป็นสายถักยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ แล้วก็หัวเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หัวสีทองนะครับ สำหรับตัวเมาส์นะครับ ก็จะเป็นสีดำ แล้วก็จะมีสีนะครับ เป็นจุดๆๆเป็นประกายนะครับ เหมือนกากเพชรอะไรประมาณนี้เนาะ เป็นลวดลายของตัวเมาส์นะครับ เนี่ย ดูแล้วมันก็แบบเหลื่อมๆ แล้วก็สวยดีนะ ข้างล่างของตัวเมาส์นะครับ ก็จะมีการรับประกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีชื่อรุ่นโมเดลเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มตัว backlight switch หรือว่าปุ่มเปลี่ยนสีไฟนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวเมาส์ของ จี เอ็ม เก้าเก้าสอง หลังจากที่เราเสียบไฟเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สีสันก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่อย่างที่ผมบอกเลย ก็จะมีไฟตรงโลโก้ตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้าง รวมถึงมีไฟตัว X ตรงด้านข้างด้วยเนาะ คือแบบสวยดีนะ สำหรับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ จะไม่มีแสงสีแดงๆ นี่ ไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์ Pixart นะครับ พี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามสองเจ็ด สำหรับสีไฟนะครับ เราสามารถมากดปุ่มตรงนี้ได้ นี่เปลี่ยน มีทั้งหมด สิบ โหมดด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากลงโปรแกรม macro ก็กดตรงนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะครับ สำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผม plug and play นะ ก็คือเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลย ไม่ได้ลงโปรแกรมใดๆเพิ่มเติมเนาะ แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการลงโปรแกรมก็ลงเพิ่มได้นะครับ ใน ดับเบิลยู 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 ดอท SIGNO ดอท คอม สแลช ซัพพอร์ต ก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีของตัวไฟ คือผมชอบโหมดนี้นะ เนี่ยเห็นไหม มันไล่สี อาร์ จี บี ตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ เนี่ยจากสีแดงไล่เป็นฟ้าเป็นน้ำเงินอะไรพวกนี้นะครับ ไฟนี่ก็คือสวยเลยนะ อันนี้ผมกดครบสิบครั้งแล้วนะครับ รวมปิดไฟ ก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบไฟก็ปิดไฟได้ ถ้าเกิดใครชอบไฟก็เปิดไฟ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโหมดไฟ ปุ่มตรงนี้เปลี่ยน ดี พี ไอ นะครับเนี่ย ก็จะมีสีบอกว่า ดี พี ไอ เท่าไหร่ สีอะไรนะครับ ตัวเมาส์นะครับก็จะมีปุ่ม backward forward แล้วก็จะมีอีกสองปุ่มที่เขาแถมมาให้ตรงนี้ ณ ตอนนี้นะครับที่เขาตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ เป็นปุ่มแบบเพิ่มแล้วก็ลดเสียง เดี๋ยวผมจะเอาไปลองให้ดูแล้วกันเนาะ อันนี้นะครับทุกคนผมจะมา test การเพิ่มลดเสียงของเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ อันนี้ผม plug and play เลยนะ ไม่ได้ลงโปรแกรม macro แต่อย่างใดนะครับ คือเสียบปุ๊บก็คือใช้งานได้เลยนะ เนี่ย เห็นไหมครับ พอเสียบปุ๊บมันก็กดเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงได้ในตัวเมาส์ได้เลย กดค้างก็จะเป็นการแบบเพิ่มไปเรื่อยๆ กดค้างก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะกดย้ำๆก็ได้เช่นเดียวกัน ฟังก์ชันเพิ่มลดเสียงนี่แบบดีเลยนะ ชอบชอบ เวลาเราเล่นเล่นเกมอยู่เนี้ย เสียงมันดังไปเราก็ลด นี่ลดเสียง ประมาณนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมมารีวิวเป็นตัว product เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มาลงลึกถึงขนาดแบบมา set macro ให้ดูเนาะ ถ้าเกิดใครต้องการดูการ set macro เพิ่มเติมนะครับ ก็ลองไปดูได้ในช่องของทาง SIGNO E-Sport นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Channel YouTube ของทาง SIGNO E-Sport เนาะ ตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็ผมว่าเป็นเมาส์ตัวหนึ่งที่แบบมีฟังก์ชันครบครันเลยนะครับ รวมถึงมีปุ่มเพิ่มลดเสียงด้วย ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับ ในร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วไปก็มีเนาะ ร้านค้าออนไลน์พวก Lazada Shopee ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผม หรือว่าจะซื้อได้ในเพจ SIGNO Thailand ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะก็สะดวกช่องทางไหนก็เลือกซื้อได้ในช่องทางนั้นได้เลยนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็มารีวิวเจ้าตัว product ของเมาส์ตัวนี้แบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บายจ้า จะว่าไปเมาส์ก็สวยดีเหมือนกันนะ ผมชอบสีไฟที่มันแบบไล่ตรงเนี้ย มันสวยดีอะ